เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชนอำเภอแม่สอด ประจำเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ
นางสาวกัญจนัท หารีรักษ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม รักษาการปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้นายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล รักษาราชการรองปลัดเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชนอำเภอแม่สอด ประจำเดือนมีนาคม 2564 โดยมีนายชัยพฤกษ์เทียนทานรัก นายอำเภอแม่สอดเป็นประธานการประชุม และมีหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบ ถึงการแนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งในพื้นที่ เรื่องที่ประชุมของคณะกรรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการผู้เกี่ยวข้องสังกัดกระทรวงมหาดไทย ประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เรื่องรับรองวาระการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เรื่องการขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์โครงการประกวดนวัตกรรมประชาธิปไตย ปี 2564 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 เรื่องสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ เรื่องสถิติการปฏิบัติงานทะเบียนราษฎร์ งานทะเบียนทั่วไป งานบัตรประจำตัวประชาชน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เรื่องการป้องกันและแก้ไขไฟป่าและหมอกควัน เรื่องรายงานสรุปเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดต่ออำเภอแม่สอด เรื่องการติดตามผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ และเรื่องอื่นๆ